สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกวรรณ ทรัพย์ประเสริฐม ห้าทับเจ็ดเลขที่ สิบหก วันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง Motion หรือการเคลื่อนที่แบบต่างๆ มีทั้งหมด สาม แบบ เราไปดูแบบแรกกันเลยนะคะ ในแบบที่ หนึ่ง นะคะ เป็นการเคลื่อนที่แบบ projectile เป็นการเคลื่อนที่วิธีของแบบกราฟพาราโบลา โดยสามารถพิจารณาแนวการเคลื่อนที่ได้ สอง แนว คือแนวดิ่งและแนวระดับ โดยการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งจะเป็นการเคลื่อนที่แบบมีความเร่งคงที่ อันเนื่องมาจากความโน้มถ่วงของโลก และการเคลื่อนที่ในแนวระดับจะเป็นการเคลื่อนที่แบบคงตัวหรือความเร่งเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ การเคลื่อนที่ในแบบที่สองนะคะ เป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลม เป็นการเคลื่อนที่โดยมีแรงกระทำเข้าสู่ศูนย์กลางของวงกลม และจะเกิดความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลาง ความเร็วจะมีค่าไม่คงที่ เพราะมีการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ โดยความเร็วณตำแหน่งใดจะมีทิศสัมผัสกับวงกลมณตำแหน่งนั้นนั่นเองค่ะ และการเคลื่อนที่ในแบบสุดท้ายนะคะ เป็นการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic หรือการเคลื่อนที่แบบ Harmonic อย่างง่าย ใช้สัญลักษณ์ย่อๆว่า เอช เอช เอ็ม นะคะ คือการเคลื่อนที่กลับไปมาซ้ำทางเดิม โดยผ่านตำแหน่งสมดุลซึ่งมีขนาดและการกระจัดสูงสุดคงตัวเรียกว่า amplitude เวลาที่วัตถุเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบเรียกว่าคาบหรือ T นะคะ และจำนวนรอบของการเคลื่อนที่ในหนึ่งวินาทีเรียกว่าความถี่หรือ F นั่นเองค่ะ วันนี้ก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ